สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องพยากรณ์ดวงรายเดือน สำหรับคลิปนี้เป็นดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีขาล ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นการพยากรณ์จากดวงปีนักษัตรหรือว่าปีเกิด รวมทั้งหมด สิบสอง นักษัตรด้วยกันครับ ส่วนภาพรวมดวงในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร จะดีหรือร้ายประการใด ไปดูกันเลยครับ ภาพรวมดวงชะตาในเดือนตุลาคม เป็นอีกเดือนที่ดวงจะดีต่อเนื่องในหลายๆด้านด้วยกันครับ จะสังเกตว่ายิ่งใกล้ปลายปีเข้าไปเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้น ซึ่งต้องบอกว่าในภาพรวมดวงส่วนใหญ่จะปรับตัวดีขึ้น ปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตจะลดน้อยลง ทำอะไรก็สำเร็จราบรื่นเป็นไปด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นกิจการงาน สิ่งที่คิดที่หวังไว้ มีโอกาสจะเป็นจริง สมหวัง รวมไปถึงเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ก็เป็นไปด้วยดีเช่นกันครับ ใครที่เคยมีเรื่องบาดหมางใจกัน จะมีเหตุให้กลับมาปรับความเข้าใจกันได้ กลับมาคบหากันใหม่ได้อีกครั้ง หรือว่าอีกแนวทาง คือไม่ต้องปรับความเข้าใจอะไรกันมากหรอกครับ แต่ต่างคนต่างไป แยกย้าย ทางใครทางมัน ไม่มีโอกาสจะกลับมาสร้างปัญหากันได้อีก ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนครับ ว่าจะเป็นไปในแนวทางไหน แต่สุดท้าย ปัญหาเรื่องคน เรื่องความสัมพันธ์กับผู้คน มันจะจบลงด้วยดีภายในเดือนนี้ครับ รวมถึงเรื่องเงินเรื่องทองด้วย ที่จะกลับมาดีขึ้นไปอีกขั้น ซึ่งเดือนกันยาที่ผ่านมาก็มีหลายดวงที่เริ่มจะดีขึ้นมาบ้าง หลายคนได้พบเจอสิ่งดีๆ ได้เงินได้ทอง ได้ของมีค่า ได้ทรัพย์สินสิ่งของมาอย่างเกินความคาดหมาย มีเรื่องดีงามเกิดขึ้นในชีวิต มีคนพร้อมใจกันช่วยเหลือ เกื้อกูลกัน ช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุน แก้ปัญหาต่างๆ ให้เราได้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ในที่สุดครับ ซึ่งเดือนก่อนหน้านี้ก็ต้องถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของดวงที่มันกำลังจะดีขึ้น เรื่อยมาถึงเดือนตุลาคมนี้ครับ ดวงก็ยังดีขึ้นต่อเนื่องตามลำดับครับ ไม่ได้ตกต่ำหรือว่าย่ำแย่อะไรมาก ดวงอยู่ในจุดที่ดี จะเรียกว่าดวงเปิดแล้วก็ได้ครับ ดวงเปิดทาง เปิดรับสิ่งดีๆ โอกาสใหม่ๆ ดวงการงานเปิด การเงินเปิด โชคลาภ ความสำเร็จ กำลังจะบังเกิดขึ้น นับจากเดือนสิบเป็นต้นไป จนถึงเดือนสิบสอง ส่งท้ายปีทีเดียวครับ คือต้องบอกว่าดวงส่วนใหญ่จะเป็นไปแบบนี้ครับ ส่วนถ้าใครดวงยังตกต่ำย่ำแย่อยู่ ยังมีปัญหา ยังไม่ฟื้นสักที ก็ต้องไปดูพื้นดวงกันว่าเป็นแบบไหนนะครับ หรือบางคนอาจจะทำอะไรที่ฝืนดวงชะตามาก่อนหน้านี้แล้ว ดวงจึงยังไม่ดีขึ้นครับ ยกตัวอย่างให้เห็นสักเคสหนึ่งครับ มีคนมาปรึกษาดวง ถามว่าดวงตอนนี้เป็นยังไง หมอช่วยดูให้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมก็ตรวจดูอย่างละเอียด แล้วจึงบอกไปว่า ดวงปีนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ไม่ได้มีอะไรแย่เลย พื้นดวงก็ดี การเงิน การงานก็ดี ไม่เห็นมีเหตุร้ายแรงอะไรนะครับ แต่พอถามไปถามมา ก็มาเฉลยเอาว่า ปีก่อนได้ลาออกจากงานมาเปิดธุรกิจ แต่ก็มีปัญหาเป็นหนี้ก้อนใหญ่ ลงทุนแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ ผมก็เลยย้อนไปดูดวงปีก่อน ก็พบว่าดวงก็ยังดีไม่แพ้ปีปัจจุบันเลย ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับ ว่าดวงคนเราถ้าปล่อยให้มันเป็นไปตามพื้นดวง มันจะเป็นไปตามนั้นครับ แต่ถ้าอยู่ดีๆ เราไปฝืนดวงเข้า จากที่ดีๆอยู่ มันก็แย่ได้เหมือนกันครับ คือถ้าเขาไม่ลาออกจากงานมาทำธุรกิจ ดวงก็ยังดีต่อเนื่อง มันจนถึงตอนนี้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ดันลาออกมาซะก่อน ไปฝืนดวงเข้า มันก็เลยแย่ครับ แทนที่จะดี ถ้าในกรณีนี้ก็ต้องหาทางแก้ไขโดยเร็วครับ ก่อนที่มันจะแก้ไขยากไปกว่านี้ ก็อย่างเช่น กลับไปทำงานเหมือนเดิม ดวงก็จะกลับมาเป็นปกติได้ หรือว่าหาทางอื่นเพื่อให้รอดพ้น ก็แล้วแต่แนวทางแก้ไขของแต่ละคนครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราฝืนดวงไม่ว่าเรื่องอะไร จะมาดูดวงก็คงไม่แม่น ไม่ตรงเท่าที่ควร ก็คงต้องหาทางออกกันดูนะครับ ส่วนเรื่องเงินเรื่องทองเดือนนี้ก็นับว่าดีมากทีเดียวครับ เพราะว่าดวงการเงินส่วนใหญ่ปรับตัวดีขึ้นมาจากเดือนที่แล้วแล้วนะครับ และดีขึ้นตามลำดับมาถึงเดือนนี้ ใครยังไม่ได้เงินก็จะได้เงินตามที่หวังครับ ใครอยากได้เงินก้อนใหญ่ก็มีโอกาสได้ในเร็ววัน ใครอยากให้มีคนมาช่วยเหลือเรื่องเงิน เรื่องหนี้สิน ก็จะมีคนใจดีเข้ามา เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล ใครทำการค้าทำกิจการและไม่ก้าวหน้า ทุนหายกำไรหด เดือนนี้ก็จะเริ่มกลับมาคึกคัก มีรายรับเข้ามามากขึ้น มีลูกค้ามีออเดอร์เพิ่มขึ้น เงินทองก็จะเริ่มไหลมาเทมาจากหลายทาง คนที่ค้าขายก็เตรียมสต็อกสินค้าไว้เยอะๆนะครับ เตรียมไว้ล่วงหน้า เดี๋ยวจะขายไม่ทัน ของไม่พอขาย การค้ากิจการ จากเดือนนี้จะเริ่มกลับมาคึกคัก หยิบจับเงินก้อนกันแทบทุกวัน รายรับพุ่ง กำไรเพิ่ม รับทรัพย์ เงินเข้าบัญชีกันรัวๆครับ นับจากเดือนสิบถึงเดือนสิบสอง เป็นช่วงกอบโกยกำไร น้ำขึ้นให้รีบตัก เตรียมตัวกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับ ปลายปีนี้คึกคักแน่นอน เงินสะพัดกันทั่วหน้าครับ ส่วนเรื่องโชคลาภ เรื่องเสี่ยงโชค เดือนนี้อาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ เพราะเขาจะให้โชคมาจากการกระทำมากกว่า หรือว่าโชคจากการลงทุนลงแรง จากสินทรัพย์ สิ่งของมีค่า ของชิ้นใหญ่ มรดก บ้าน ที่ดิน รถยนต์ โชคจะมาเป็นประเภทนี้มากกว่านะครับ เรื่องเสี่ยงโชคจึงไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะครับ มันก็อาจจะมีบ้างตามแต่ดวงของแต่ละคนครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มากเท่าที่หวังก็เท่านั้นเองครับ มาดูทางด้านการงานกันบ้างครับ อะไรที่เป็นปัญหาติดขัดจะคลี่คลายลง มีทางออกด้วยตัวของมันเอง สิ่งที่มาขัดขวาง อุปสรรคทั้งหลาย จากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ก็จะเริ่มมาลายหายสิ้นไป เหมือนเมฆฝนจางหาย เผยให้เห็นท้องฟ้าอันสดใสอีกครั้ง คนที่มีอุปสรรคเรื่องงาน การงานติดขัด มีปัญหาไม่เป็นดังใจ ก็จะเริ่มคลี่คลาย หมดไป มองเห็นโอกาสใหม่ๆ เห็นความหวัง ช่องทางใหม่ๆ จากที่เคยติดตัน ก็จะพบหนทางสว่าง จากที่ขาดคนช่วยเหลือเกื้อกูล ก็จะพบมิตรรักที่จริงใจ มาช่วยเหลือ มาสนับสนุน จะเป็นลักษณะของดวงการงานเปิด เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามา มีโอกาสใหม่ๆ ให้เราได้ไขว่คว้าได้ง่ายขึ้นครับ คนที่หวังเรื่องการเลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง ปรับฐานเงินเดือน ปีนี้คุณจะมีโอกาสสมหวังดังใจทีเดียวครับ รวมถึงใครที่หวังเกี่ยวกับโบนัส ฟังดีๆนะครับ ปีนี้ดวงมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ มีโชคเรื่องเงินดี ก็จะหมายรวมถึงเงินก้อนจากโบนัสด้วยนะครับ และเงินรางวัลตอบแทนต่างๆ จากการทำงาน ใครหวังด้านไหน ก็มีโอกาสได้สมหวังแน่นอนครับ ในเร็วๆนี้ ส่วนระยะนี้ใครที่อยากจะเปลี่ยนงาน ถ้าตั้งแต่เดือนสิบถึงเดือนสิบสอง ก็ยังไม่ควรลาออกจากงานนะครับ เพราะยังไม่ใช่จังหวะที่ดี เพราะว่าคุณอาจจะพลาดสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามา แต่ถ้าใครวางแผนมาสักพักแล้ว ก็แนะนำให้เป็นสิ้นปีไปเลยดีกว่าครับ ขึ้นปีใหม่ เปลี่ยนงานใหม่ ก็น่าจะดีกว่าครับ และเรื่องที่อยากฝากเตือนกันในเดือนนี้ ให้ระวังเรื่องความขัดแย้งกับคนรอบข้างนะครับ กับคนใกล้ตัว ดวงมีเกณฑ์จะเกิดเรื่องทะเลาะวิวาท เป็นปากเป็นเสียงกัน ความสัมพันธ์แย่ลง มีเหตุบางอย่างทำให้มีปัญหากับคนรอบตัว บางทีมันก็เกิดจากเราไม่ทันได้คิดหน้าคิดหลังนะครับ ใจร้อน บูมบ่าม วู่วามเกินไป และส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากคนอื่นด้วย เอาเรื่องเดือดร้อนมาให้ ระยะนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ให้ดีครับ คนที่ต้องระวังเป็นพิเศษที่มีเกณฑ์จะทะเลาะกันง่าย คือญาติ พี่น้อง เพื่อนสนิท และคู่ครองคนรักครับ ภายในเดือนนี้ต้องระวังหน่อย แต่ถ้าพ้นเดือนนี้ไปได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับ จบคำทำนายสำหรับในคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดี คิดหวังสิ่งใด สมหวัง สมความปรารถนา มีชีวิตสุขสบาย ร่างกายแข็งแรง และหมั่นทำบุญสร้างกุศล ทำแต่ความดี ไม่เบียดเบียนผู้อื่นและสรรพสัตว์ ชะตาชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ